เคยไหม เดินผ่านสถานที่เก่าๆ แล้วจู่ๆ ก็รู้สึกเหมือนมีใครบางคน จ้องอยู่จากความมืด บางครั้งไม่ต้องมองเห็น ก็รู้ได้ว่า ที่ตรงนั้นมันไม่ว่างเปล่า ตรงถนนเล็กๆ สายหนึ่ง ในจังหวัดทางภาคกลาง หลบเร้นอยู่หลังตึกพาณิชย์เก่าๆ กับโรงแรมร้างริมทาง มีโรงละครไม้โบราณหลังหนึ่ง ที่ไม่มีใครเข้าไปใช้เวทีมาเกิน 50 ปี ว่ากันว่า ที่หน้าศาลเล็กๆ ตรงทางเข้าโรงละครนั้น ยังมีเสียงดนตรีไทยดังแว่วมาในคืนเดือนดับ เมื่อก่อน โรงละครแห่งนี้รุ่งเรืองมาก เป็นที่จัดแสดงนาฏศิลป์ ทั้งรำไทย โขน ละครชาตรี ทุกค่ำคืนจะมีนางรำเอกผู้หนึ่ง ชื่อแม่ละเอียด นางเป็นที่เลื่องลือ งามจับใจ รำได้อ่อนช้อยเหมือนเทวดา ไม่ว่าใครที่ได้ชม ต่างยอมรับว่า เธอไม่ใช่คนธรรมดา แต่ความงามก็มักมาพร้อมคำสาป ในปีที่ 3 ของการแสดงนั่นเอง เกิดเหตุการณ์สยองที่ไม่มีใครคาดคิด แม่ละเอียดเสียชีวิตคาเวที กลางบทรำที่กำลังเข้าสู่ช่วงไคลแม็กซ์ของเพลงอาญาสวาท คนดูทั้งโรงตกใจสุดขีด แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่า คือร่างเธอยังรำต่อไป ก่อนจะทรุดลงช้าๆ พร้อมกับเสียงฆ้องที่ดังขึ้นเองโดยไม่มีใครตี ศพของแม่ละเอียดถูกนำไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่ศาลเล็กหน้าทางเข้าโรงละคร และตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีใครกล้าขึ้นเวทีนั้นอีก เสียงฆ้องยังได้ยิน เสียงปี่พาทย์ยังคงดังแผ่วๆ ทุกคืนเดือนดับ และที่ศาลนั้น มีคนเห็นเงารำ สวมชุดนางรำเต็มยศ ค่อยๆ เลี้ยวแขนขึ้น หมุนวนอ่อนช้อย ทั้งที่ไม่มีดนตรี หรือบางทีก็มีแต่ดนตรี โดยไม่มีใครรำ ตำนานได้เล่าขานกันต่อมาว่า แม่ละเอียดไม่ตายธรรมดา เธอถูกสังเวยเพื่อแลกกับความสำเร็จของโรงละคร ด้วยพิธีกรรมลับที่เรียกว่า จาริกครูฟ้า พิธีนี้เป็นการอัญเชิญครูนาฏจากภพอันลี้ลับ เพื่อมาสถิตในร่างนางรำ มอบพลัง เสน่ห์ อำนาจ แลกกับการเป็นของครูไปตลอดกาล แม่ละเอียดยอมแลก แต่เมื่อเธอเริ่มอยากถอนตัว ครูไม่ยอมปล่อยเธอไป หลังจากนั้นมีการสร้างพวงมาลัยทองแขวนไว้หน้าศาล เป็นสัญลักษณ์ของคำมั่นที่แม่ละเอียดให้ไว้กับครู ใครที่บังอาจรื้อศาลหรือเหยียบเวทีเก่าโดยไม่ไหว้ครู ต่างเจอดีทุกราย มีนักศึกษาเคยเข้าไปถ่ายหนังสารคดี ไม่ได้จุดธูปไหว้ก่อนถ่าย เช้าวันต่อมา พบเขารำอยู่คนเดียวหน้าศาล ทั้งที่ยังหลับตาอยู่ แขน ขา ใบหน้า บิดพลิ้วไปมาอย่างอ่อนช้อย เหมือนมีใครสั่งให้เขารำ ชาวบ้านเชื่อกันว่าแม่ละเอียดยังอยู่ เพราะครูยังไม่ปล่อยเธอไป และทุกคืนเดือนดับ จะต้องออกมารำถวายครูหน้าศาล มิฉะนั้นจะมีใครต้องตายแทน ปัจจุบันศาลหน้าทางเข้าโรงละครยังอยู่ มีการถวายพวงมาลัยใหม่ทุกวัน และในคืนเดือนดับ ยังคงมีเสียงปี่พาทย์โบราณ ดังแว่วล่องลอยในอากาศ อย่าเผลอเดินผ่านตอนตี 3 เพราะถ้าได้ยินเสียงฆ้อง จงอย่าหันกลับไป เพราะแม่ละเอียดอาจจะรำอยู่ข้างหลังคุณ